อ่าสวัสดีนะครับผมอ่าสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มามีเครื่อง ร้อยยี่สิบมาอีกตัวแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาอัพ step ไหนเดี๋ยวถามพี่เขานะครับ พี่สวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนเนี่ยพี่
สุโขทัยครับ
สุโขทัย อ่านี่นะครับ ก็มันเป็นไงพี่เครื่อง
เครื่องควันมันขาว แล้วกำลังไม่มี
วัน ไม่มีกำลังด้วย แล้วจะทำเป็นยังไงบ้างพี่
อัพไซด์ด้วย
upsize วาล์วโต
ครับ
อันนี้ชุดไร้ข้างมีมีหมดแล้วใช่ไหมพี่
ยังเดิมๆหมด
อ๋อไม่มีอะไรเลย ก็พี่ใช้โครงอะไรอยู่นะ
อืมไม่เร่ง
มุยเล้ง
ครับ
อ๋อ แต่ที่ว่าทดวินหลังสิบหกใช่ไหมที่มาวิ่งเกียร์สองกันนะนะ อ๋อ ถ้าเกิดเป็นกระทิงแดงมีใครใช้ไหมแถวนู้นน่ะ
ไม่ค่อย
หรือเกียร์สองมันไวกว่าพวกนี้อีก
จะเป็นพวก มือเร่งเลย
อ๋อมุยเล้ง อ่า โอเค ก็เดี๋ยว นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูวินนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสามถ้วนเลยนะพี่ <laughs> ไม่ไม่ใช่สามครึ่งนะสามถ้วน อ่า ก็ขนาดสามถ้วนนี่ยังหนักเลยใช่ไหมโหแสดงว่าไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวที่ปูถอด มันก็ตอบปากผิด
อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลื้อภายในดูนะครับหรือหรือจะติดฟังเสียงก่อนดีกว่า อ่ะ
ติดติด
อ่า เดี๋ยวให้ติดดูอาการก่อนทำดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อ่ามันจะได้มีข้อเปรียบเทียบระหว่างก่อนทำกับหลังทำนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้บอกผมล็อกแท่นแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของติดเครื่องให้ฟังนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะครับแล้วก็มีมีควันขาวด้วยนะครับ อ่ะมันมันมันเล็ง <laughs> ต้อง หลังบนดีกว่าพี่ อ่ะ
เครื่องติดง่าย
อืม อ๋อนี่ครับควันมันไหลแบบนี้ นี่ครับเพื่อนเห็นไหมครับ แสบจมูกก็เลยควันเนี่ย
แสบตาเลย
มันควันน้ำมันเครื่องหรือเปล่ากินน้ำมันเครื่องนี่ไง น่าจะกินนะว่ามันท่อมันเปียกแล้วเนี่ย
ตอนนี้คนงานเขาเอาไปใช้มันเขาบอกว่าเติมน้ำมันเครื่องเยอะเกินแล้วเวลาดึงน้ำแล้วมันพ่นออกท่อ
อ๋อ อ่าเนี่ยมันมีควันเป็นไอไอนะครับ รวม โหแต่อย่างนี้ควันไม่จากท่อแล้วพี่เอ้ยไปอย่างเงี้ย แต่ยำน้ำก็ไหลตลอดแหละ <laughs> อ่ะเสียงประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยว จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับดูภายในหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาปอกออกนะครับแล้ววาล์วไปทำวาล์วโตนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับ นี่ ใส่ปอกไปแล้วนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวกำลังจะใส่แหวน นี่ลูกแหวน ฮะ คลิปจะลืมแล้วมาสองตัวเลย อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตีบ่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหลือเปิด port นะครับเดี๋ยวจะเปิด port ให้นะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝาผมทำอ่าหลอดวาล์วแบบ มี cam ไว้ให้แล้วนะครับ คือถ้ามี cam ปุ๊บเอามาเสียบได้เลยนะครับไม่ต้องมาแต่งฝาแล้วนะครับสปงสปริงวาล์วนะครับ อ่าใช้เป็นตัวเดียวกันหมด แค่นี้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้วาล์วนะครับ สี่สี่สามแปดนะครับอ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด port แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่ตุ้มเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาเช็คแป๊บนึงนะครับวันนี้ให้หลานมาใส่ให้นะครับ แล้วก็เบี้ยวนะครับผม ก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เช็ค mark อ่ะโอเคนะครับ mark ถูกต้องนะครับ ดูลูกสูบก่อนนะครับว่ามันจะขึ้นสุดหรือเปล่านะครับ ไปดูวะ อ่ะนี่นะครับประมาณนี้นะครับ
ของมนุษย์ใช่ป่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยว ทำเบาโตเสร็จเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ
อ้าวแม่ไม่เข้า
อ่ะตอนนี้นะครับประกบฝาสูบไปแล้วนะครับแล้วก็
ก็ได้ยกหน่อย
อ่าปิดฝาวาล์วตั้งวาล์วเรียบร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้กำลังใส่ท่อนะครับเดี๋ยวจะมาติดไปฟังเสียงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
เออ ทำไม่ติด
ใส่น้ำมันยังฟุก
ไปแล้ว มันเครื่องใช่ไหม
อ่า
มันเครื่องหมดแล้วน้ำก็ใส่แล้ว
แต่ยังเดือนนะจ๊ะ มันจะเสียงยังไง
เบอร์สอง
<laughs> งงเหมือนเครื่องมันก่อนเนี่ย สปริงเดิมไม่เป็นไรแล้วพอสปริงใหม่โอ้โหตัด ให้ปูดให้ปัดให้หมดหัวฉีดตาย
โอ้โหกว่าจะเอาออกได้
<laughs> ถึงก็ปวดหัวแล้วจัง
มันจะเอายังไงเนี่ย ออกยาก
<laughs> เอาออกก็ไม่ออกแน่นโอ้โห
สุดยอด
เนี่ยหัวฉีดมันเนี่ยมันจะธรรมดานะเนี่ย
มันเป็นขี้เกลือเนาะ
อืมแล้วหัวฉีดตายติดแน่นตึ๊บเลย บอกเอ๊ะรถมันเป็นยังไง พอเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นี่โอ้โหเดินหอบบึ้ดบึ้ดเป็นเครื่องใหม่เลย
โอ้ยของชอบใจตายนะ พอบอกเปลี่ยนพอบอกเปลี่ยนเนาะอะไรอ่าสองพันกว่า
<laughs> อ่า
โอ้โหตอนนี้หอบคุณทัดทุทัดเลยนะ
เปลี่ยนเลย เอาเลยมา
เอาดิ
อ่ะลองดิจังฟุก
หาหมู
นี่
หมุนก่อนนะหมุนพอออดปุ๊บอ่ะแล้วเราก็เบาเขาเร่งให้สุดแต่ดูดิมันยังออดอยู่ไหม ถ้าออดแสดงว่าเขาเร่งค้าง
ไอ้
อย่าไปหมุนเชียวละ ยกให้สุด
เล็งไปแล้วเล็งกันแต่นั้นก็ออดแล้ว
ยกให้สุด อ่าเบาเบาเขาเร่งเลยเบาให้สุด อ่าวิธีการเช็คนะครับว่าเขาเร่งค้างหรือเปล่านะครับเบาให้สุด
ออดเราเป็นเรื่องไง
ตอดแล้วเรียบร้อยเลย เบาอีกจะไม่สุด จับไปดำๆดำเนี่ยอ่ะ อย่างเงียบแล้วเฟืองอ่ะเพราะใส่น้ำมันอ่ะ อ่าเอาเร่งใช้ได้
ได้ใช่ไหม
ได้เปลี่ยนประคองหน่อยช่างฟุกฟุกเจ็ดเข็ม
อืม
อย่างนี้จัดอะ
ลองเดินเบาไว้เดินเบาไว้ ตายหรือเปล่า
ออกออกเลย ผมก็ไม่มีเรื่องยางนะก็ไม่มีมานะ
มันเหมือนมันเร่งไม่ขึ้นเนี่ย
เออ เดี๋ยวยางก็ไม่ใช่ไหม
ต้องเร่งหน่อยดิมันต้องลงละ
มันเหมือนมัน
มันไม่
ไม่รู้
ตึ๊กเลยนะ
มันไม่นั่น มันต้องคลายออกถ้าไม่คลายออกไม่มีควันเลย ลูกมันใหญ่ ไม่พอกิน แต่คอยง้างออกเลยง้างขึ้นบนง้างไม่ออกแล้ว เออ งัดออกมาเลยส่วนมากก็เสียอยู่แล้ว เออ
เออ
เอาเบอร์สิบเจ็ดมาคลาย แสดงว่าเดิมๆไม่เคยคลายเลย โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวให้ช่างฟุกจูนนะครับ ตอนนี้มันขึ้นก็ต้องใส่หลอด
รอดแหละ
ไม่ได้ขันเลย อ้าว
เอาเนื้อออก
ขันออก เดี๋ยวดิขันอะไรตรงนี้ก่อนดิ อ่ะครับ
รอแม่ก่อน
ตอนนี้ก็จูนเรียบร้อยแล้วนะครับคลายมากี่รอบอ่ะเยอะไหม
ไม่เยอะ
เหรอ
มัน
ตัวนี้ตัวนี้เขาเขายันไว้ด้วยเนี่ยคลายออกอีก พอแล้วขนาดนี้แหละ เดี๋ยวก็ต่อเข้าไปเลย
เอาใครเลย
ไอ้เนี่ยน็อตเบอร์สิบเลย อ่าเดี๋ยวก็จะลองกำลังให้ดูดีคลายเราตัวเมียล็อกเลย โอเคสุดแล้ว อ่ะก็ถือว่าเสียงโอเคนะครับเสียงได้อยู่นะครับ มันมีเบอร์สิบเหรอ
ไม่เอามา มีแม่ก็เด็ก
ปากตายลองดูเบอร์สิบปากตาย
อ่ะมันไม่รู้
นั่นสิบสอง
ฮะ
โอ้ลูกปั๊มถือว่าโอเคนะครับนี่นะครับเดินเบาได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ลืมอะไรรู้ไหมเนี่ย สายระบาย
ไม่มีไหมอยู่แล้วไม่ใช่ ก็ถามแล้วมันอยากบอก
ยัด คันไหน
ขั้นนี้เนี่ย
ใส่ให้หมดเลย เดี๋ยวน้ำมันมันพ่นออกเดี๋ยวเต็มเครื่องหมด
โยนนะ
นะ
เอาไปโยนตรงนี้
อ่าให้มันไม่ไหลหรอก พอ เดี๋ยวช่างฟุกลองกำลังกันหน่อยดิ
ต้องผ่า
อ่ะนะครับเดี๋ยวจะลองกาวนาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเร่งหน่อย ดับดับปล่อยปล่อยก่อนนี้เอาเครื่องกระดับมาปล่อยก่อน ครับ อ่ะ ฟุกฟุกหนีบหนีบอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกำลังให้ดูนะครับว่า มันจะสู้ดีหรือเปล่า มันมันบางใช่ไหมมันไม่ค่อยมีอะไรอะ อ๋อมันเลยเสียบสายอ่ะ สายยางเลย เดี๋ยวเขาเฉย สู้ดีไว้ ดูใช้ได้เลยสู้ดีเนี่ยมันตัวไม่ค่อยเอา
เนี่ย พอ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 ไอ้ของช่างเนี่ย
เนี่ยพอเริ่มโหลดปุ๊บเร่งเลยเนี่ย
พอขันก็ นี่เนี่ย มันไม่ดีพอไอ้ตัวนี่ ว่าเขาอีกทางไอ้ตัวนั่น
อ่านั่นนั่นนั่นยันมาอินโด ร้อยห้าสิบ
ไอ้ตัวนี้จะกระแทกอยู่ดีกว่าไอ้ตัวนี้
ถ้าเบาขนาดนี้ก็ยังสู้ดีผมโอเคนะ โอ้เขกขึ้นไหม เสียงมันเขกขึ้นไหมเครื่องอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าเดินเบี้ยวแก่ไงเพื่อให้มันมีรอบท้ายไง ทำให้เสียงจะเขกขึ้น อ่ะ อ่ะโอเคนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เอา กิ๊บล็อกหากิ๊บล็อกมาหนีบแล้วพวกเนี่ย
โอเคมันหาได้ไหม
เอากิ๊บล็อกเขาดิก๊อปกิ๊บเหล็กอะไปไหนอะ
ดึงน้ำไปเห็นมือว่ะ
มันก็มีรอยอยู่เดี๋ยว เคเบิลไทยก็ได้รัดเลย อ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดว่า อ่าใครอยากจะอัพเครื่องหรือซ่อมเครื่องอยากได้ step ไหนอย่างไรนะครับก็โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ